PIYA-CHANEL เสนอ กิจกรรมเสริมทักษะลูกคิดแสนสนุก
สวัสดีค่ะ
อาจารย์
สวัสดี โอเคค่ะ
เรามีน้ำมันให้
อ่ะ เด็กๆดูนะคะ เดี๋ยววันนี้นะ อาจารย์โบจะขอเช็คทีละคนเลย เกี่ยวกับวิธีการปัดลูกคิด สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราสอนปัดถึงหลักร้อยแล้วนะ อ่า แต่ว่าวิธีการปัดเนี่ยไม่รู้จะมีคนลืมหรือยัง วิธีการปัดไม่รู้จะมีคนลืมหรือยัง อ้าว เดี๋ยวขอถามก่อน อ่ะ ใครอ่านออกบ้างว่าคำนี้อ่านว่าอะไร
นิ้วโป้ง
โอ้ สุดยอดใครอ่านเมื่อกี้
สอง
อ่านว่าอะไร ใครเชื่อตองบ้างเนี่ยอ่านว่าอะไร
นิ้วโป้ งนิ้วโป้ง
แน่ใจนะ
นิ้วโป้งบอโอมาโป
โอ้ น้องนนท์สะกด อ่ะ นออีวอนิวไม่โทนิ้ว
นิ้วบอโอ
ใช่ไหมคะ บอโอมอโปไม่โทโป้ง อ่านว่านิ้วโป้ง นิ้วโป้งใช้ทำอะไรในวิชาลูกคิด
ปัดขึ้นปัดขึ้น
เก่งมากค่ะ แล้วนิ้วชี้
ปัดลงปัดลง
ปัดลง โอเคค่ะ ทีนี้เวลาเราจะปัดลูกคิด เราจะปัดที่หลักที่มีจุดบอกหน่วย จุดบอกหน่วยคือจุดที่มีสีอะไร
ค่ะ
อ่า สีขาวนะคะ ในลูกคิดของเราเห็นไหมคะ มองมองดูในลูกคิด มันจะมีจุดสีขาวกี่จุด
สอง
เราจะปัดที่จุดสีขาวที่อยู่ทางหลังด้านหลังนะคะอ่ะขอดินสอนำใสก่อน เห็นไหมมีสองจุดเห็นไหมคะ เราจะถือว่าหลักหน่วยของเราเป็นจุดหลังนี้นะ จุดสีขาวตรงนี้นะคะ เราจะปัดที่ตรงนี้นะคะ อ่า เขาเรียกว่าจุดบอกหน่วย จุดบอกหน่วยให้เราปัดหลักหน่วยขึ้นไป อ่านค่าสิคะ บนกระดานบนกระดานเท่าไหร่คะ อ้าวลืมเลย
สี่สิบสอง
ดูดีๆ ดูดีๆก่อน ดูลูกคิดอาจารย์โบปัดขึ้นไปกี่เม็ด
สี่สิบสองสี่สิบสอง
อ่า ลืมแล้วบางคนลืมแล้ว เห็นไหมคะ หลักหน่วยเราปัดสองเม็ดก็มีค่าสองถูกไหม ส่วนข้างหน้าหลักหน่วยเราเรียกว่าหลักอะไรนะ
สี่สี่
หลักสิบเราปัดขึ้นไปกี่เม็ด
สี่
สี่เม็ด เราก็เลยเรียกว่าสี่สิบ
สอ
แล้วก็สองใช่ไหมคะ
ง
อ่ะ สมมุติว่าเพิ่มไปอีกหลักหนึ่งนะ
โอ้โห
โอ้โห ใครอ่านได้บ้าง
หลักร้อย
ตอบพร้อมกันก่อนนี้เราจะให้ตอบพร้อมกันก่อน อ่านว่าอะไรเลขบนกระดาน
อะไรอ่ะ เอารู้ว่า
ใครจะตอบบ้างยกมือขึ้น
สามร้อยสองห้าสี่ สามร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบสามร้อย ห้าสิบหกสามร้อยห้าสิบหก
อันนี้คือหลักร้อยใช่ไหมคะ หลักร้อยมีกี่เม็ด
สาม
อ้าวสามเม็ด หลักสิบมีกี่เม็ด
ห้า
ห้าเม็ด หลักหน่วยมีกี่เม็ด
หก
เพราะว่าเม็ดสีเขียวเนี่ยเด็กๆจำได้แล้วมันมีทั้งหมดห้าเม็ดใช่ไหม
ใช่
มีมีสีเขียวห้าเหลืองหนึ่ง ห้าบวกหนึ่งก็เป็นอะไร
หก
หก หลักหน่วยมีหกเม็ด มันก็ต้องอ่านว่าอะไรลูก
สามร้อยห้าหก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเลขบนกระดานอ่านว่าอะไรคะ
สามร้อยห้าสิบ
ถูกต้อง สามอยู่หลักร้อยก็อ่านสามร้อย ห้าอยู่หลักสิบก็อ่านว่าห้าสิบ แล้วก็หกอยู่หลักหน่วยก็อ่านว่าหก รวมกันก็เป็นสามร้อยห้าสิบหก โอเคไหมคะ โอเค อ่า เวลาเราจะเคลียร์ศูนย์ใช้นิ้วอะไรปัดลง
นิ้วชี้
นิ้วชี้นะ นิ้วชี้ปัดลงอย่างนี้นะคะ เคลียร์ศูนย์ โอเคไหมคะ
โอเค
อ่า อ่ะ อีกข้อหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะให้ออกมาเช็คบนกระดานทีละคนละว่าใครทำถูก อ่ะ เลขอะไรคะ เลขอะไรคะ
เจ็ดสิบเก้าเจ็ดสิบเก้า
เท่าไหร่
เจ็ดสิบเก้า
เยี่ยมมาก ก็นี่ไงหลักสิบอ่ะ เขียวห้าเหลืองสองอ่ะ ก็เป็นเจ็ดใช่ไหมคะ อ่า หลักสิบเป็นเจ็ดแล้วอ่ะ เรารู้เราก็เจ็ด หลักหน่วย โอ้โหหมดเลย เขียวห้าเหลืองสี่เป็นเก้าถูกไหม หลักหน่วยเป็นเก้าเม็ด ก็เจ็ดสิบเก้า ยากไหม ไม่ยากเลย แป๊บนึงนะจะต้องมาปัดลูกคิดใหญ่ของอาจารย์โบ ไม่ยากเลยสังเกตจุดบอกหน่วยคือหลักนี้ที่เราจะปัดเป็นหลักหน่วยถูกไหมจุดสีขาวๆ ถ้าอาจารย์โบพูดตัวเลขขึ้นมามีหลักสิบหนูก็ปัดเกินขึ้นไปอีกหลักหนึ่ง ถ้าคนไหนได้ถึงหลักร้อยก็ปัดเกินขึ้นไปอีกหลักหนึ่งใช่ไหมเป็นหลักร้อยใช่ไหมคะ อ่า ฟังตัวเลขดีๆเราก็รู้แล้วว่าถ้าเกิดว่าสีเขียวเนี่ยมันจะมีห้าเมตรถูกไหม สีเหลืองมีกี่เมตร
สี่
สี่เมตรใช่ไหมคะ นับตัวเลขดีๆ การปัดดูนะจะสังเกตด้วยว่าถ้าใครทำถูกคือ นิ้วโป้งต้องปัดขึ้น สมมุติว่าบอกเลขสามสิบห้าอ่าเด็กๆก็ปัดอย่างนี้ ถูกต้องใช่ไหมคะ ก่อนกลับเด็กๆต้องเคลียร์ศูนย์ให้อาจารย์โบด้วย ใช้นิ้วอะไร
นิ้วชี้
นิ้วชี้เคลียร์ศูนย์ลงมา ใครทำถูกต้องครบขั้นตอน เดี๋ยวเราจะมีขนมแจกวันนี้ เราจะมีช็อกโกแลต เอาไหม
เอา
อ่า แต่ต้องทำถูกหลักนะ ทำถูกต้องด้วยนะ โอเคไหมคะ อ่า ขอแถวหลังก่อนเนาะ ขอแถวหลังออกมาก่อนนะคะ โอเค ต่อไปเดี๋ยวอาจารย์โบจะให้เด็กๆ อยากปัดลูกคิดไหม
อยาก
อ่ะเอาปัดลูกคิดซะหน่อยเนาะ อุตส่าห์แจกมาแล้ว เดี๋ยวค่อยทำในหนังสือ อ่ะ นั่งท่าปัดลูกคิดยังไง ท่าเตรียมพร้อม ใครจำได้ ท่าเตรียมพร้อมทำไง
จำได้นั่งขัดสมาธิ
นั่งตัวตรง ก้มหน้าเล็กน้อย มือซ้ายจับขอบลูกคิดไว้ มือขวานะคะ เตรียมนะคะ เตรียมขึ้นมาดูที่จุดบอกหน่วยเป็นหลักนะคะ สังเกตจุดบอกหน่วยของเราอยู่ตรงไหนที่เราจะปัดอ่าจุดขาวจุดที่สองตรงนี้นะ
อ่า
อ่า
ตรงนี้นะ
ฟังโจทย์นะคะ
นี่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งซัมเมอร์อ่าฟังโจทย์ก่อน เลขแรกนะคะเก้าปัดเก้าค่ะ
นี้ค่ะ ยูอาร์
อย่างนี้ใช่ไหมคะเก้าอ่าเคลียร์ศูนย์ค่ะนิ้วชี้ปัดลงมา
จุดนี้คือ
ต่อมา สิบเจ็ด สิบเจ็ด
สิบเจ็ดค่ะสิบเจ็ด
ปัดหนึ่งที่หลักสิบก่อนนะคะ ขึ้นไปด้วยนิ้วโป้ง แล้วก็ปัดเจ็ดที่หลักหน่วย
สิบเจ็ดมีเลขอะไรกับเลขอะไร
สิบ อ่าเจ็ดเขียวห้าเหลือง
สอง
อ่าปัดขึ้นไปเลยค่ะอย่างนี้
โอ้เก่งมาก
ต่อไป ง่ายมากเลยห้าสิบห้า
ห้าสิบห้า
อ่าใครปัดขึ้นด้วยนิ้วโป้งนะคะ เคลียร์ศูนย์ค่ะ เคลียร์ศูนย์ลงมา
ค่ะ
เลขต่อไป หนึ่งร้อยยี่สิบสาม
โอ้
หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เอาเอาทำยังไงล่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม
หนึ่งร้อย
หนึ่งที่หลักร้อย ปัดขึ้นด้วยนิ้วโป้ง สองที่หลักสิบ ปัดขึ้นด้วยนิ้วโป้ง สามที่หลักหน่วย ปัดขึ้นที่นิ้วโป้ง เห็นไหมคะ ทีนี้ เด็กๆเอาหนังสือขึ้นมา เดี๋ยววันนี้เราจะต้องมีการวาดรูปลูกคิดด้วยในหนังสือ เปิดหน้าครั้งที่แล้วนะที่เราทำค้างไว้อะหน้า
หน้านี้
หน้าอะไรเอ่ย
อ่า
เราทำไว้แถวเดียวอะ
หน้าสิบ
สิบอะไรคะสิบสามเก่งมาก เห็นป่ะเมื่อเมื่อครั้งที่แล้วเราทำแถวบนไว้แถวเดียวใช่ไหมคะ
ได้
อันนี้เป็นแบบฝึกหัดการอ่านค่าลูกคิด เขามีลูกคิดให้เรานะคะ ให้เราเขียนตัวเลขลงไปในช่องว่างข้างล่างเห็นไหมคะ
นี่
อ่า เดี๋ยวเรามาทำพร้อมๆกันนะ พร้อมๆกัน เริ่มซัมเมอร์ลบก่อน เริ่มจากข้อแรกก่อนเลยนะคะ อ่า ข้อแรกนะคะ ข้อนี้นะ ให้เด็กๆอ่านสิคะว่าลูกคิดที่เขาปัดขึ้นมาให้เนี่ยเลขอะไรเอ่ย
หนึ่งกับเจ็ด
มีหนึ่งที่หลักสิบ มีเจ็ดที่หลักหน่วย ก็ต้องเป็นเลขอะไรคะ
เจ็ด
สิบเจ็ดค่ะ เด็กๆเขียนสิบเจ็ดลงไปเลย เลขเจ็ดเขียนให้ถูกหลักนะ
เราได้แล้ว เราได้ไม่มีแล้วสิบเจ็ดไม่มีหัว
อ่า
กับเจ็ด
หนึ่งไม่มีหัว หนึ่งไม่มีหัวนะ โอ้โห ลืม ลืมเป็นแถวเลย หนึ่งไม่มีหัว แต่เจ็ดมีหัวขึ้นมาให้นิดนึง แบบนี้ค่ะ
ไม่มีหัว
เราได้แล้ว
ถูกต้อง
เราได้แล้ว
อ่า โอเคอ่ะข้อต่อไปค่ะข้อสองอุ้ยเลขอะไรนะอ่านว่าเลขอะไรเนี่ย
สิบสอง
เออมีหนึ่งกับสองก็สิบสองค่ะเขียนลงไปเลยค่ะข้อถัดไปคือสิบสอง หนึ่งไม่มีหัวนะคะลากลงมาตรงๆถูกต้อง
เหมือนเดิม
อ่ะถูกต้อง ข้อต่อไป ข้อสามค่ะและข้อต่อไปอ่านว่าเลขอะไรเนี่ย
เก้าสิบเจ็ดเก้า
หลักสิบคือเลขเก้าและหลักหน่วยอ่ะ
หนึ่ง
ก็เป็นเก้าสิบเอ็ดใช่ไหมคะก็มีเลขเก้ากับเลขหนึ่งค่ะเขียนลงไปเลยค่ะ ข้อสาม เก้าสิบเอ็ดมีเลขเก้ากับเลขหนึ่งอ่าเลขหนึ่งเขียนถูกต้อง เก้ากับหนึ่งอ่านว่าเก้าสิบเอ็ด
หนึ่งไม่มีหัว
หนึ่งไม่มีหัวใช่แล้วโอเค ต่อไปใครพร้อมแล้วไปดูข้อที่สี่เลยลูกข้อที่สี่เลขอะไรนะ อุ้ยเขาปัดเลขอะไรเนี่ยข้อที่สี่เนี่ย
เจ็ด หก
เลขอะไรอ่านนี้พยายามอ่านเอง
หกสี่หกสี่
หลักหลักสิบปัดไว้หกเม็ดถูกไหม
ใช่
หลักหน่วยปัดไว้กี่เม็ด
สี่
ก็เป็นหกสิบสี่อ่ามีเลขหกกับเลขสี่ค่ะ หกสิบสี่ค่ะมีเลขหก อยู่หลักสิบเลขสี่อยู่หลักหน่วยเก่งมาก หกใช่ไหมคะหกแล้วก็สี่เป็นหกสิบสี่ โอเค อุ้ย อันนี้เขียนนำไปแล้วเหรอ โอเคค่ะ
นี่ไงน้อง
ทันไหมทันไหม
เขียนนำ
อ่าอุ๊ยเลขหกกลับด้านไปหน่อยค่ะโอดิน
น้องนาเขียนนำเลย
เลขหกเลขหก หันทางด้านไหนลูก อ่าต่อไปต่อไปเด็กๆดูข้อถัดไปข้อห้าอุ้ยข้อห้าง่ายอ่านว่าอะไรคะ ดูในหนังสือของตัวเองอ่านว่าอะไรลูก
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดมีเลขสองกับเลขหนึ่ง ไหนเขากลับปัดยี่สิบเอ็ดขึ้นไปเก่งมากค่ะ
ได้แล้ว
ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมมีสองเม็ดกับหนึ่งเม็ดก็เลขสองกับเลขหนึ่ง ข้อต่อไปเลยโอ้อะไรเนี่ยเลขต่อไปเลขอะไรคะ
แปด หนึ่งแปดสิบแปด
มีหนึ่งกับแปดก็เป็นสิบแปดค่ะ
นี่
สิบแปดมีเลขหนึ่งกับเลขแปดถูกต้อง เลขหนึ่งกับเลขแปดเลขหนึ่งไม่มีหัวนะ อันนี้ยี่สิบเอ็ด ลบออก มีเลขสองกับเลขหนึ่ง อ่าส่วนอันนี้หนึ่งกับแปดเป็นเลขสิบแปด หนึ่งกับแปดอ่าส่วนอันนี้มีหกกับสี่เป็นหกสิบสี่ อ่าข้อต่อไปเลยค่ะถัดจากสิบแปดเป็นอะไรเนี่ยอู้อันนี้ง่าย ง่ายใช่ไหมอ่ามีห้ากับห้าก็จะเป็นห้าสิบห้าค่ะ ห้า ห้าเมตรกับห้าเมตรใช่ไหมก็เป็นห้าสิบห้า
มานี่มานี่
มีเลขห้าสองตัวเบิ้ลเลยเนาะอ่า ข้อนี้ห้าสิบห้าอันนี้สี่สิบแปด หนึ่งแปด อันนี้ห้าเมตรกับห้าเมตรเป็นห้าสิบห้าอ้อดูตองนิดนึงรู้สึกตองจะทำจะทำผิดอะข้อแรกๆ
ได้แล้ว
ได้ยังอ่ะสามข้อสุดท้ายอ่ะข้อนี้เลยลูกต่อจากห้าสิบห้าเป็นเลขอะไรคะ
ได้แล้ว สามสิบแปดสามสิบแปดสามสิบแปด
สามสิบแปดเก่งมากค่ะมีเลขสามกับเลขแปด
เสร็จแล้ว ไหนอ่ะ
อ่ะหนูอ่านเลยลูกมีสามเมตรใช่ไหมก็เขียนเลขสาม อันนี้อันนี้แปดเมตรก็เขียนเลขแปด โอเค ข้อต่อไปค่ะ อ่านหน่อยอ่านหน่อยข้อต่อไปเร็ว
สี่
เลขอะไรนะ
แปดสิบสี่
แปดสิบสี่ถูกต้องค่ะ
แปดสิบ
เสร็จยัง
เสร็จแล้
อ่าข้อสุดท้ายของหน้านี้ค่ะอ่านดังๆเลยข้อสุดท้ายอ่านว่าอะไรคะ
ว สองสิบเจ็ดสองสิบเจ็ด
โอ้ย มีสองที่หลักสิบมีเจ็ดที่หลักหน่วย
เสร็จแล้ว
เราอ่านว่าอะไร
สองสิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด
สองที่หลักสิบเราออกเสียงว่ายี่ต้นข้าวออกเสียงว่ายี่นะคะไม่ใช่สองสิบเจ็ดเราอ่านว่ายี่สิบเจ็ดค่ะแต่เวลาเขียนเราเขียนเลขสองกับเลขเจ็ด ยี่สิบเจ็ดมีเลขสองกับเลขเจ็ด เราจะต้องวาดลูกคิดตามค่าตัวเลขที่เขาเขียนให้ด้านล่างเห็นไหมคะ ทีนี้ทบทวนหน่อยลูกคิดของเราในหนึ่งหลักเนี่ยเม็ดสีแดงที่อยู่ล่างสุดเนี่ยเราไม่ปัดเลยถูกไหม
มา
อ่าแสดงว่าทุกข้อเลยนะคะเด็กๆวาดเม็ดสีแดงให้ติดกับข้างล่างตรงนี้เลยค่ะแล้วก็ทำทึบๆไว้อย่างนี้ให้รู้ว่าเป็นเม็ดสีแดงนะคะวาดวงรีนะวาดวงรีแบบนี้นะคะแล้วก็ระบายสีให้มันทึบๆ ใช้ดินสอฝนลงไปเลยให้มันให้มันทึบแบบไม่ใช่โปร่งอ่ะ อ่าเป็นเม็ดสีแดงทุกข้อเลยนะ อ่าวาดให้ชิดให้ชิดแกนด้านล่างเลยนะคะให้ชิดหลักด้านล่างเลย นั่นแหละวาดทุกข้อลงไปเลยให้รู้ว่าเม็ดสีแดงเราไม่ปัดนะคะเราวาดเม็ดสีแดงก่อนอย่าวาดใหญ่นะอย่าวาดไม่พอนะวาดวาดไม่ต้องใหญ่นะคะ อ่าทำทุกข้อเลยทำสีแดงไปก่อนเลยค่ะ เพราะเม็ดสีแดงเราจะไม่มีการปัดนะ ไม่ต้องวาดใหญ่นะคะเดี๋ยวเราวาดไม่พอเก้าเม็ดนะ
เออ นั่นแหละ
เออลบเม็ดอื่นออก เอาวัดเม็ดเดียว เม็ดสีแดงเม็ดเดียวก่อน โอเค ทำวงรีนะลูก วงรีแบนๆอย่างนี้นะ ทำให้เหมือนคล้ายๆเม็ดลูกเม็ด เอ้ยเม็ดลูกคิดนะ แบนๆวงรี อ่า เสร็จยังวาดเม็ดสีแดงครบทุกข้อยัง อ๋อ น้องพัดใช้สีแดงระบายเลยได้ได้ได้ ใช้ดินสอก็ได้ถ้าใครไม่อยากเอาสีเอาดินสอก็ได้ค่ะ
แดงแล้วครับ
อ่ะ เสร็จยัง ทำสีแดงเสร็จยังลูก
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะ สีแดงต้องเป็นทึบนะคะ ไม่ใช่โปร่งนะ โอเค เก่งมาก อ่ะ ทีนี้เรามาวาดลูกคิดทีละข้อ เริ่มจากข้อแรกก่อน เขาให้วาดอะไรคะ ให้อ่านค่าได้อะไร ศูนย์ ศูนย์คือมีการปัดไหม
ไม่
ไม่มี มันจะไม่มีลูกคิดเม็ดไหนชิดข้างบนเลยถูกไหมคะ อาจารย์โบทำศูนย์ข้อนี้นะ แต่ลูกคิดของเราหนึ่งหลักเนี่ย ถ้าไม่นับเม็ดสีแดงมันจะมีที่เหลือเก้าเม็ด ถูกไหมคะ สีเหลืองมันจะสี่เม็ดเห็นไหม สีเหลืองจำได้ไหมคะ มันสี่เม็ด และสีเขียวเก้า สีเขียวอีกห้าเม็ด ถูกไหมคะ เราวาดสีเหลืองก่อนให้ชิดเม็ดสีแดง คือมันจะต้องอยู่ด้านล่างไม่มีการปัดเลย สีเหลืองสี่เม็ด เราวาดสี่เม็ดขึ้นไปเรียงซ้อนกันอย่างนี้เลยค่ะ ให้มันติดกันนะ เป็นวงโปร่งนะ
โอ้
บอกแล้วมันยากนิดนึงเนี่ย อ่ะวาดสีเหลืองก่อน วงโปร่งขึ้นไป
นี่
สี่เม็ดติดกันเลย
ลงระบาย
ในข้อแรกนะลูก ข้อ ข้อที่มันค่าศูนย์นะ ไม่ใช่สี่นะ เราทำข้อแรกนะคะ
นี่ไง
น้องนนท์ สีเหลืองเราจะไม่วงทึบ เราวงโปร่ง โปร่งคือไม่ต้องระบายสีนะคะ
โอดินไม่วงทึบครับ โปร่ง อันล่างอันเดียวครับที่ทึบที่เหลือโปร่งลบครับต้นข้าวโปร่ง
ทำแบบบนกระดานนะคะ บนกระดานนะคะ
ทึบแค่อันสุดท้ายค่ะ อันที่เหลือไม่ต้องระบายลบ
อ่า เม็ดสีเหลืองสี่เม็ดนะ ตอนนี้เรากำลังวาดเม็ดสีเหลืองสี่เม็ดอยู่
สี่
อ่า สี่ยัง อ่า
สี่
ไม่ต้องวาดใหญ่นะ เดี๋ยวอีกห้าเม็ดเราไม่มีที่วาดนะ
เปอร์เซ็นต์
วาดแบนๆ วงรีแบนๆ
นี้
ไข่มุกอยู่ยังไม่เสร็จ ให้วาดทีละ step อ่ะ ทีนี้สีเหลืองเราไม่ได้ปัดขึ้นถูกไหมคะ เพราะมันมีค่าศูนย์ สีเขียวห้าเม็ดเราปัดขึ้นไปไหม ก็ไม่ปัดอีกใช่ไหมอ่า มันไม่มีเม็ดไหนชิด ชิดแกนข้างบนเลย แสดงว่าเราจะต้องวาดสีเขียวอีกห้าเม็ดต่อไปเลยค่ะ ให้ติดกับสีเหลืองเลยนะ แต่ว่าสีเขียวอาจารย์โบให้เราแรงเงาอย่างนี้นะคะ ให้ใช้ดินสอแรงเงาทำให้มันเป็นทึบๆ อีกห้าเม็ด
วาดห้าเมตร
นับไปด้วยนะ
ไปทำสีเขียวเขียว
สอง
ทำสีเขียว
สาม สี่ แล้วก็ห้า ทีนี้ว่าเม็ดที่ห้าเนี่ยมันต้องมีที่เหลือหน่อย เราไม่ชนขอบข้างบนนะคะ
ดูบนกระดานค่ะ สี่เม็ดแรกสีโปร่งห้าเม็ดหลังจะเป็นสีทึบค่ะลูกดูบนกระดานค่ะลูก เอาใหม่ค่ะวาดใหม่
อ่าแบบนี้นะคะอันนี้คือมีค่าเป็นศูนย์
เอาใหม่ดูบนกระดาน
ข้อนั้นน่ะ
ก็เขียนไม่ถูกอ่ะ
อ่า อันนี้คือข้อที่มีเลขศูนย์อยู่นะคะ ใช่ไหมเลขศูนย์มันมีค่าเป็นศูนย์
ลบแล้วผมเนี่ย
คือจะว่าตรงนี้มันก็จะลืมไปไง
ห้าอัน ห้าอัน
เออ
อ่าไม่พอเลยเอาใหม่เอาของพอ
อ่ะทุกคนทุกคนดูเฉพาะเลขศูนย์นะดูเฉพาะข้อซ้ายมือสุดที่เป็นเลขศูนย์เห็นไหมลูก
อ่ะน้องพลอยวาดใหม่
เมื่อเราปัดเลขศูนย์แล้วลูกคิดจะตาจะเป็นยังไง
ซ้าย อ่ะข้อนี้ข้อศูนย์
นะฮะ
ห้าอันนะ ห้าไหม
เห็นไหม
หนึ่งสองสามสี่
นี่
สี่อันนี้ก็โปร่ง
ศูนย์ก็คืออะไรก็คือแถวนี้นั่นเองเห็นไหม
อ่าเด็กๆดูนะ มันจะมีช่องว่างตรงนี้ด้วยนะ
เออ
เราจะไม่มีลูกคิดอยู่ข้างบนเลยนะคะ เห็นไหมตรงนี้ว่างอยู่นะ ต้องเว้นที่ว่างให้มันด้วยนะ เพราะว่าและศูนย์ไม่มีค่าเลย เราไม่ได้ปัด
ตะวันเอาของแบบนี้ ของไม่ระบายสีด้วย
มันจะยากนิดนึงการวาดลูกคิดเนี่ย
เอาวันนี้มัน มันมันไม่พอ
ไม่ต้องให้ให้เห็นค่าถ้าเห็นค่าต้องทำตามค่า
มันไม่พอ
อะไรนะ
เอาใหม่
ต้องให้เห็นค่าต้องทำตามค่า
วาดเล็กๆห้า
นี่ไงก็ทำให้ดูบนกระดานนี่แหละ เสร็จไหมคะลูก
เสร็จแล้ว
โอเค ต่อไป
เขียนบนกระดานไหม
หนึ่ง
มันมีมันไม่ระบายสีสีแล้วระบายสีห้าอันแต่หนูระบายคนเดียว
ข้อต่อไปนะคะ ดูจากข้อถัดไปจากเลขศูนย์นะ เขาให้เราวาดค่าลูกคิดแสดงค่าเป็นหนึ่ง
มันเหมือน เออ
หนึ่งเนี่ยทำไงลูก
วาดใหม่ค่ะ
หนึ่งเนี่ยมันจะต้องมีอยู่เม็ดหนึ่งที่ถูกปัดขึ้นไปชิดแกนตรงนี้ถูกไหมคะ
เป็นช่องว่างด้วย เห็นไหมอาจารย์โบเว้นช่องว่างอ่ะหนูต้องเว้นช่องว่างด้วย
อ่าก็คืออีเม็ดนี้นั่นเองเห็นนะ
เอาใหม่วาดเล็กๆกลมๆเล็กๆครับ
มันจะต้องมีแค่หนึ่งเม็ดที่อยู่ชิดแกนตรงนี้
ดู วาดให้เหมือนบนกระดานเมื่อกี้
ถูกไหมคะ อ่า
สอง
ส่วนสี่เม็ดสีเขียวกับสี่เม็ดสีเหลืองจะอยู่ข้างล่างแบบนี้
ทำไมทำแบบนี้ ทำไมไม่พอ แล้วก็ขีดหมดเลย
อ่า อันนี้คือค่าหนึ่ง
แล้ว ลบให้ออกหมดเลย
อ่าเด็กๆวาดหนึ่งแบบนี้นะคะ
เลยอ่ะ
วาดแถวที่เป็นหนึ่ง ระบายสีทึบๆด้วยนะ
ตะวัน
ไอ้เม็ดที่ชนที่ชนแกนข้างบนเนี่ย ที่ชนหลักข้างบนตรงเนี้ย อ่า เป็นระบายสีทึบนะคะ ให้เรารู้ว่ามันเป็นเม็ดสีเขียว อ่า อันนี้ทึบ อ่า เราเว้นช่องว่างมานิดนึง เห็นไหม อันนี้เราเว้นช่องว่างนะคะ เพื่อที่จะ
ช่องว่างด้วย
อ่า ลากวาดสีเขียวอีกสี่เม็ด แล้วก็สีเหลืองอีกสี่เม็ด เราวาดยังไงอะ เลขสองมันต้องมีสองเม็ดที่ถูกปัดขึ้นไปข้างบนใช่ไหมคะ แสดงว่าตรงนี้เม็ดนี้ เม็ดทึบเม็ดนี้มันถูกปัดขึ้นไปข้างบน ให้ชิดกับเม็ดนี้เลย
อืม
แล้วก็เป็นวงทึบไว้
โอเคทำไมทำแบบนี้อ่ะ
นะ มันมีวงทึบสองเม็ดใช่ไหมที่อยู่ติดกันด้านบน แล้วก็เว้นที่ไว้นิดนึง เว้นช่องไว้นะคะ ตรงนี้ อ่ แล้วค่อยเป็นสามเม็ดสีเขียวสี่เม็ดสีเหลือง ทำเหมือนบนกระดานนะ เลขสามทำไงนะ ปัดขึ้นสามเม็ดแสดงว่าเม็ดนี้นะคะเม็ดทึบๆเม็ดนี้เราก็ต้องถูกดันขึ้นไปข้างบนถูกไหมอ่าแล้วก็วาดเม็ดทึบๆสามเม็ดติดกันเลยข้างบน
เม็ดทึบๆไม่สีอะไรสีทึบๆข้างบน
อ่า
เอา ไม่ทันเขาอีก
อ่าแล้วเราก็เว้นช่องว่างนิดนึงเห็นไหมช่องว่างตรงนี้นะคะช่องว่างไว้ แล้วก็วาดสีเขียวอีกสองเมตร อันนี้เว้นไว้ยังไม่วาดนะคะระบายทึบๆไว้ต่อมาสี่ค่ะ
สี่เมตร
สี่เราก็ต้องทำไงลูกเม็ดทึบๆก็เลื่อนขึ้นไปอีกเม็ดหนึ่งเม็ดนี้นะคะเราจะเลื่อนขึ้นไปข้างบน
หนึ่งนับด้วย สองไม่ต้องไม่ต้องระบายค่ะ สอง สาม สี่
อ่ากลายเป็นเม็ดทึบๆข้างบนสี่เม็ดแล้วนะ
วาดวงกลมเม็ดทึบๆสามเม็ด
อ่า
หนึ่ง อ่าระบายสีมันให้มันทึบ
แล้วก็เว้นช่องว่างนิดนึง
ๆระบายให้มันแห้งๆกว่านี้
แล้วก็มีเม็ดเขียวเม็ดทึบอีกเม็ดเดียว
สองวาดอีกวงหนึ่ง
อันนี้คือเลขสี่ โอเคต่อไปห้า ห้าทำไงลูกปัดเขียวห้าเม็ดขึ้นไปหมดเลยใช่ไหมคะก็คือเม็ดนี้เราจะถูกดันขึ้นไปเลยเป็นห้าเม็ด ห้าเม็ดสีเขียว
สองเมตร
อ้าวแล้วเพิ่มอีกเม็ดหนึ่งตรงนี้เป็นห้าเม็ดเลยระบายทึบๆไว้
ข้างบนข้างบนนี้คือสามเมตร
แล้วก็เว้นช่องว่างนะคะอ่าเหลือสีเหลืองเม็ดโปร่งสี่เม็ดข้างล่าง เม็ดโปร่งแค่สี่เม็ดนะข้างล่าง อ่ามันมีเขียวห้าอยู่แล้วใช่ไหมคะเหลืองหนึ่งแสดงว่าเหลืองเนี่ยเป็นเม็ดโปร่งหนึ่งเม็ดต้องถูกดันขึ้นไปติดกับ ห้าเม็ดของเราอันนี้นะคะต้องวาดหกเม็ดแต่ตรงนี้เป็นเม็ดโปร่ง แล้วเหลือเม็ดโปร่งสีเหลืองข้างล่างสามเม็ดพอ อันนี้คือหก เลขหกตรงนี้ต้องมีเขียวห้าเหลืองหนึ่งที่อยู่ติดข้างบนเห็นไหมคะ
ไม่คือของ
อันนี้เขียวห้าเม็ดเหลืองหนึ่งเม็ดใช่ไหมคะแล้วก็เว้นที่นิดนึงแล้วก็วาดเหลืองอีกสามเม็ด
ได้แล้วหกที่ไหนล่ะอาจารย์โบทึบแค่ห้าเมตรแล้วก็โป่งหนึ่งเมตรแล้วข้างล่างก็โป่งสามเมตร ครบเลย
โอเคไหม
บอกแล้วว่าอย่า
อ่าทีนี้เจ็ดทำยังไง เจ็ดคือเขียวห้าเหลืองสองแสดงว่าเม็ดนี้นะคะถูกดันขึ้นไปแล้ว เป็นเหลืองเม็ดที่สองดันเข้าไปติดตรงนี้เลย
อ่าแบบนี้สามเมตรไป
อ่าแล้วก็เว้นช่องว่างเหลือเหลืองข้างล่างแค่สองเม็ดเห็นไหมคะอ่า
ทึบห้าเมตรข้างบน
ตรงเนี้ยเพราะมันเป็นสีเหลืองเราไม่ระบายสีนะคะ
อ่าโอดินไม่ทำเหรอ รอก่อนโอดินรอแป๊บนึง
อ่าต่อไปแปดค่ะเร็วจะเสร็จแล้วเร็วแปด เขียวห้าเหลืองสามใช่ไหมคะเหลืองเม็ดนี้ถูกดันขึ้นไปติดข้างบน
ระบายห้าเมตร
เพราะเราจะต้องปัดขึ้นไป
เออระบายห้าเมตร
อ่า
แล้วก็
ข้างล่างนะคะจะเหลือเหลืองเม็ดเดียวที่อยู่ติดกับสีแดงเห็นปะ
วาด แล้วก็ ระบายห้าเมตรแล้วก็วาดอีกสองเมตรไม่ต้องระบาย
อันนี้คือแปด
ไปโอดิน
อ่าสุดท้ายข้อสุดท้ายค่ะเก้าทำไงเก้า อ่าเอาเม็ดสีเหลืองตรงนี้เม็ดโปร่งสีเหลืองเนี่ยเม็ดสุดท้ายเนี่ย
เมตร
ดันชิดขึ้นไปตรงนี้เลย
วาดเล็ก
อ่าแล้วก็เหลือเม็ดสีแดงไว้ข้างล่างเม็ดเดียวพอ
แบบฝึกหัดลูกคิดหน้า สิบสาม และ สิบหก